อะไรอะ
เนี่ยอันนี้
ได้ไหมอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC
ได้ไหม
วันนี้พี่แขก
ได้มันยืดเลยยืดเลย
มันเป็นยืดแต่ว่ามันยืดไม่เยอะอะ
แขกสุดถนอม
พี่แขก พี่แขกสุดถนอม
มาเยี่ยม
อืม
บ้านอุ้มบุญ
อ๋อ
ได้โบมาฝากลูกสาวด้วย
เล็กไปไหมอะ
ตอนนี้
เออ
เชือกไม่ขาด
เอ็นนะ
เชือกเอ็นมันยืดได้
เอ็นยืดไง
เออเนาะมันทำไมมันยืดได้สวยนะ
ใส่ที่ ใส่ตรงนี้ดิใส่ตรงนี้
นี่
เออขึ้นไปอีกดิ
อืม
กะจะให้อยู่ตรงกลางไงพ่ออุ๊ด
สวยสวย
เอาขนมมาดิ
ไหน อืม
อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวติดคอ
ได้
อ้าว เออคือ
ได้ของมาฝากลูกสาวด้วยนะคะ
เออนั่นล่ะ ว้ายสวัสดีค่ะก่อน
<laughs>
จ้า
สวัสดีค่ะ
โบกโบกโบก
บก
อะโบกโบกโบก <laughs>
บกบกบก
วะ
ไหนว่ามีชุดมีชุดไหม
ได้บุญ
นั่นน่ะ
เออ โชว์ชุดด้วย ให้พ่อวุฒิใส่ชุดให้ดูด้วย
บกบกกัน
มาถึงแล้ว
บกกันบกบกบก
โบก
บกบกบก
โบกโบก
บกบกบก
โบก
บกบก
นะ
เอานี่
อร่อยไหม
ซื้อไปหมดวันนี้
จ้าก่อน จ้า
เอ๊ะมันมีคำนี้
มีกี่ชุด มีกี่ชุดนี่
สองชุดไงชุดแดงอุ้ยนั่น
อ่า
โอ้
ขนม
ขนม
เอาล่ะถือถือ
ไปไหนขนมไปไหน
ถือ มากมากเก็บ เก็บปุ่น เก็บปุ่นเก็บขนมแล้ว
โบกเลยโบกโบก
เก็บขนม
โบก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 
แน่ตัวนี้ก็ถือ
โบกโบกโบกอ้าวโบก
โบกัน
เออ น้องมากถือตัวนี้
โบกโบก
แม่ไม่ได้เอาข้าวโพดมาให้หนูเลย
<laughs>
เอาจะกินเหรอตัง ตังกินเป็นเหรอคะ
ดูตัง
ตังกินเป็นเหรอ
กินเป็นบ่ล่ะ โอ้ย กินเป็นดิ
เอาทิ้งเลย
ชุดเซ็กซี่
กันบางๆนี่เซ็กซี่เลยนี่
ชุดชุดโต้ลมหนาว
หมดแล้วค่ะ
เอา
หมดแล้วค่ะ
แขกบ้านอุ้มบุญก็จะมีสองแขกนะคะ อันนี้แขกตัดชุดสวยให้สาวอุ้ม
ไอ้แขกไอ้
โบสวยๆก็เป็นของ ของพี่แขกนะคะ
อย่าไปแกล้งเขา
อีกแขกหนึ่งยังไม่มา <laughs> ยังมาไม่ถึง
แขกมันญี่ปุ่น
อุ้มอย่าแกล้งเขา
<laughs>
อุ้มอย่าแกล้งเขา
โอ้ยใส่ไปอยู่ลุ่ม อยู่บนบน
ชุดโต้ลมหนาว ใส่ยังไง
นี่แหละ
ลูกใครร้อง
มัดข้อติ หลานค่ะ
มีแม่ลูกอ่อนด้วยเหรอ
หลานหลาน หลานมา
หลานมาทำห้องน้ำ
ทำห้องน้ำ
คิดว่า
หลาน
คิดว่าลูกแม่ค่ายคลอดแล้ว
<laughs> โอ้ยบ่ท่านบ่ท่านได้คลอดดอกอีกโดนอยู่
โอ้ย
ดูคุณนายเรียบร้อยมากเลยนะคะ คุณนายนั่งเรียบร้อย
ผมคือใส่บ่ได้
อยู่กับแม่ไง
ฮะใส่ได้ไหมล่ะพี่แขกโอ้ย
ได้บอก
พ่อใหญ่อุ่น
ไม่นิ่งอ่ะไม่นิ่ง
อืม
ไม่นิ่งกินให้หมดเลยไม่ต้องให้พี่ป้ายหรอก
อืม พี่ป้ายนอนหลับเร็วปลุกให้มาเก็บขยะ
สวัสดีค่ะก่อน
ว่าท่านลุกอยู่
อยู่เฉยๆสิ
กินว่าน้องมาร์คนี่กินว่าขนม
เฉยๆดิ
กินว่ะกินเป็นบ่
เนี่ย เล็กไปมั้ง
ชุดเซ็กซี่ โอ้ยทั้งใต้นั่นแหม่ทั้งหลังนั่นแหม่เกาะทั้งหลังเจ้าคือไปอันเกาะตัวนั้น
เฮ้ยแต่ก็ตัดเท่าเดิมนะ
เออนั่นเอาออกมาไปใส่ยังมองนั้นเอาไปผาดหลังกัน
ยัง
ก็หนูไม่กินอ่ะหนูมาหาแม่ทำไม หนูไม่กินอ่ะ
หายหมดแล้วนะตังกินอยู่นะ ดูดูดูทอง <laughs> ทองไปหลงมาตะใส่
ไหนทอง
โมโหว่าแม่มาตี
ทองกินปะ
ไปไกลกับเขาอยู่
โอ้ที่ตรงหน้าตรงกลาง
กินไม่เป็น
อะไร
โอ้ยใส่ยังไม่ได้อีก
อันนี้คอ
ค่ะ
นี่แหละ ตัดไป
เอาลืมตัดใช่ไหม
<laughs> เอากรรไกรมาตัดนะ
เอาอุ้ม
<laughs> เดี๋ยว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 
เออมันสายเดียวกันเลยเนาะ เอามาเอาเก็บขยะนี่หละเนาะ
อ่ะ
โอ้พกมาเรียบร้อยเลย อืม เอา
โอ้ไปแกล้งเขา
<laughs> ชุดเซ็กซี่มากเลยนะคะ โต้ลมหนาว
อยู่เฉยๆสิคะ เฉยๆจ้า จ้า
<laughs> เสียงอยากเสียงอ่อนเสียงหวาน
จ้า แล้วตรงนี้ตั้งอะไรอ่ะ ที่อยู่
เทเทพื้นให้ ที่อาบน้ำให้สาวอุ้ม
โอ้ อร่อยไหมอ้อม อืม อืม
เสร็จยัง จะรัดได้ไหมพี่แขกทำไม
กล่องอ่ะ
<laughs> โอ้ย
แล้วข้างหลังเขาทำไมไม่เอาเชือกออกล่
ปกปกแต่ทางหลัง
อะไรยังไง
ะ เอาผูกไม่ได้ผูกตูดสักหน่อย
กูตัวเตะ
<laughs>
ไม่รู้ยังไง
ผูกขานี่เออไปทางนี้
เอามานี่หน่อย
นี่ อุ้มอย่าเตะนะ
เชือกกระยายใจ
พอดีว่าช่วงจังหวะว่าไม่ได้ไปซื้อยางยืดก็เลยใช้โบ
อืม
เอา เรียบร้อยตัวนี้ไม่ถึงหรอก
ตอนนั้นมาถึง
ไม่ถึงก็ตัดออกมา
อ่ะตัดต่อแล้ว
อุ้มอุ้มอยู่เฉยๆนะ
โอ้ยชุดเซ็กซี่มากเลยนะคะ โต้ลมหนาว
เอา
เออ กระโปรงบาน
ตัดเส้นเดียว
ตัวนี้ก็ทรงเหมือนกันเหรอคะพี่เขก
เหมือนกันแต่เป็นสีแดง
อ๋อ
โอ้ยยืน
แขกมานะครับ
นี่ ไม่อยู่
ฮะ
มายุ่งอยู่กับ
สมน้ำหนัก
พูดเลย
บอกแล้วว่าคนก็เคยอยู่
สมน้ำหนักโอ้ตดตด
อืม
โอ้ยคนสวย
อุ้มคุณจะเอา
<laughs>
ลูกไผ่ไม่ใช่ไผ่
อืม
อืม
นี่จะคนสองแล้วสาวผู้ดีได้กินขนมมันบ่เนี่ย
สาวคนงามอยากแล้ว
อุ้ม อุ้มได้กินขนมมันได้กินขนมมันบอก
เนี่ย เอาเอา
โอ้ยน้อยโพดอ่ะพี่แขก
มีแม่แม่มาเยี่ยมนะคะวันนี้
ไม่น้อยกำลังน่ารักเขาจะใส่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ไม่น่ารัก
ใช่ถ้าถ้าเกิดว่าชุดใหญ่ไปก็ไม่สวยนะ สาวอุ้ม
ปูหน่อย
สูหนูอยากกินขนมมันบอกสูมาติดขนมมันดอกนี่
<laughs>
เราทำ
ไม่ไม่
มันมีสีเขียวอีกอันหนึ่งนะ
มีตังเห็นคนงามก็เลยหุ่ม
โอ้คนสวยโอ้มาทำดิลูก
เห็นคนงาม ก็เลยหุ่มจังหน่อย
พี่เสือว่าต้องกินดอกล่ะพี่เสือพี่สิงห์อ่ะ
<laughs>
พี่แดงถ่ายให้หนูด้วย
คนสวยอดใจไม่ไหวแล้ว
พี่แขกแล้วก็พี่น้องนะคะ แล้วก็ พี่กรุณา
พี่แดงถ่ายให้หนูด้วย
ไหนไหน
อุ้ม
มาท้อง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 ออกกล้อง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  ท้องท้องออกกล้องเลยลูก
บอลแล้วสาวอุ้มบอลแล้ว
เกาคางเหรอมาเกาคางเหรอ
ถ่ายรูปให้หน่อย
มาเกาคางเหรอมาเกาคางเหรอคะ
เอองานหนาไปพุ่น
โอ้จะได้เรื่องวะนี่
เอา เออนั่งอ่ะเออ
เอามีทองเข้าไหมลูก
นะ
อ่ะเขาโอนหันมากันเดี๋ยวเขาเอามีทองเข้า
ดูตาเขาดูตา
ไม่เห็นเออ ทอง มีทองมีทองไปเข้ากล้องหน่อยลูกไปคนสวยคนถูกผู้ดี
พ่ออยากเข้าพ่ออยากเข้า
โอ้มีตัง นิ่งอ่ะ
นี่ไงอ่ะ
ถ่ายไปรูปเดียวเองพี่เข้าอีกก็ได้ค่ะหนูเมื่อกี้หนูไม่ได้กด
มามา มา
ดูดู
เออ
ดังนั่งทำตามมากเลยอ่ะหนึ่งสอง
<laughs>
หนูจะได้กินขนมไหมมีตังถาม อุ้มบอกบอกสิอุ้มอุ้มบอกบอกสิ
อุ้มเจ้าขนมระวังน้องดู
พี่ ลามาพี่มาพี่นะ
อุ้มทางนี้ขนมอยู่ทางนี้
มามา เอาโบกโบกเลย
อ้าวโบกโบกโบก
บอกก่อนบอกบอก
โบก
เออลูกสาวข่อยคือเบาง่ายแท้
บอกบอก บอกบอกเห็นไหมน่ะน่ากินอ่ะบอก
เออ
โบกโบก
บอกบอกบอก
ลาลาลาเออโบกโบกโบก
เออ
เออเบาง่ายแห้งเนาะ
ให้ให้
ให้เขาโบกโบก
ให้ให้พี่แบบให้พี่
มาแล้วมาแล้วมามาแล้วบอกเขา
เอาโบกโบกก่อน
งับ
มันไม่รู้จะกินอุ้มไม่รู้
ไม่อ้าปากก็ไม่กิน ตังนี่กินไม่ไม่กิน
อันนี้ตัง
เอา
เอาลูก
หลานสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออตัง ตังกินอยู่
คนละครึ่งกะ
ทอง
เอาอุ้มบุญก็กินขนม
บอก
เอา
ยานอ้วน
ไม่เป็น กินไม่เป็น
คือพี่ปีแล้วพี่ปีกับว่ากินพี่ปียานอ้วน
กินไป
จริงเหรอ อันหนึ่งสอง
เอา
ขมขม ดูขาเหียนเหียนเขาดิดูขาเขาดิ
<laughs>
เขาจะกินเมลอนเขาไม่กินหรอกอันนั้นน่ะ
สาวอุ้มบ่หูกิน
นะ
แต่นี้มูน
สู้มีตังค์ไม่ได้เลย
ดูดู ดู
ดูตามไปแล้ว
ไปแล้ว เอาอีกบอสท้องเอาบอส
เดินตามต้อยๆเลยนะมีตัง
ท้องเอาไหมลูก
ท้องกินบ่เป็นท้องกินบ่เป็นค่ะท้องบ่หูกิน
ทอง เออเสียของจะกิน
ท้องกินเป็น
บ่กินบ่เป็นนั่นให้กินนั่นยังบ่กินบ่ต้องให้หรอกค่ะ
พี่ปีกินแล้ว
กินบ่เป็น
เอาไปให้มีตังค์กินสนะไป
โอ้อะไรติดอ่ะอะไรติด
เจ้าขึ้นรวยแต่มีทั้งทองมีทั้งตังมีทั้งทอง
อะไรติดอ่ะ
<laughs> รวยตัวเอาลองลองชุดนี้เบิ่งคือกันติ
ล้วง
คือกันนี่ละ
โอ้ยจะว่าบะเอาว่ากินดีๆว่ะ
บ่กินท้องบ่กิน
ตัง
เขากินบ๊วยได้เหรอไม่ได้เหรอ
ตังเอาเนี่ย
มันมีเม็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหเซ็กซี่ซะไม่มีอ่ะ
จะลองดู แล้วเขาจะคายเม็ดไหมเม็ดจะติดคอเขาไหม
<laughs>
เพราะเราได้ลูกกินลายก็ดีหรอก
ไม่ติดหรอกเม็ดเล็ก
จ้าก่อน
ตัวนี้ตัวนี้ปากเสียกอยู่บ่นี่ได้มาถึงเลย
ๆโอ้ตัวนี้
ใส่ชุดนี้ชุดใส่หัวใจเนี่ย
เอามานี่หน่อยสิ อ้าวบัวบานไม่อยู่เหรอคะ
บัวบานอยู่
เฮ้ยมี
ควานไม่อยู่เลย
ดิ
นี่
มี
บัวบ้านอยู่
ควานไม่อยู่
คนไม่อยู่คน
เดี๋ยวนี่เอง
มีสองชุดอ่ะพี่แขก
อืม
ใช่อุ้มบุญเขามีเยอะเลยเอามาให้แค่สองชุด
<laughs>
เอาก่อนนี่
ชอบเข้ากับเข้ากับโบไหม
อืม
อืมเข้ากับโบ
แล้วก็มีโบสีเขียวแต่อยู่ในกระเป๋าผ้า
โอ้ยลูกสาวก็ยืนมาอยู่
มาเนี่ย
แล้วกินป่ะหน่ะบ๊วยอ่ะ
เอา
ไม่รู้หายแล้ว
เอา
กินหรือเปล่า
ขอกินเม็ดนึงแย่งกินนะ
อันนี้ทำอะไรไหมคะ
เอา
โอ้ทำที่อาบน้ำให้
ฮะ โอม
นี่นะ
สาวอุ้มค่ะ
โอมโออุ้ม
ได้แล้วเสียง
ให้โซ่แต่หมอ
อุ้มมีห้องน้ำส่วนตัว
ได้แล้ว เออน้ำส่วนตัว
<laughs> อุ้มมีห้องน้ำส่วนตัว นี่นะคะ
อร่อยไหมคะลูกอร่อยไหม
ที่อาบน้ำเสร็จแล้วช่างก็
อร่อยไหม
กำลังปั่น
ทำเป็น rain shower เลยนะ
ไลฟ์สดหรือว่า
ไม่ค่ะ
อ๋อครับ
สาวงามเนาะก็ต้องมีห้องน้ำเป็นส่วนตัวมีหมองอาบน้ำเป็นส่วนตัว
อืม
เออ
จะให้มาตุ่มเอิงห้าคือห้าบ่ได้เป็นบ่
<laughs> โอ้ตัวนี้ลายดอก รูปหัวใจ
ลายหัวใจ
รูปหัวใจ
พรุ่งนี้ใส่พรุ่งนี้ไปใส่บาตรนะ
<laughs>
อย่าผูกหางนะผูกคอ
เจ้าผูกมัดมัดข้อก่อน
บอกว่าไม่ผูกหาง
มัดข้อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ลงลงลงข้างล่าง
อุ้มมากินหนมกินหนมอุ้มกินหนม ไม่มีค่ะ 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 ไม่มี ไม่มีป้าโอ๊ตเชือกผิดเส้น
ฮะ
เชือกผิดเส้น
นั่น ที่เพิ่นเอาให้ตัวนี้เนาะ
นี่
ไม่ใช่ มันต้องใช้อย่างนี้
อันนี้อยู่นี่ ฮะ โอ้โห
แต่งชุดตั้งสามสี่คนจะเสร็จไหม
อันนี้เป็นรอดทั้งไหนรอดใต้ขาสี
รอขา
นะ
นี่ก็รอขา
อย่าถีบนะ
ก็ต้องผูกก็ได้ดอก แค่ลองซื้อๆโอ้ชุดนี้สวย
เอา
อุ้มแม่ย่านได้เนี่ย
อันมาขามันเล็กไป
ยังง่วงนั่งได้แม่ย่านได้เนี่ย
ต้องแผ่ขามันไม่ถึง
ชุดเซ็กซี่
ถึง
เอาให้กินแบบว่ากินเนาะ
นะคะชุดเซ็กซี่โต้ลมหนาว
เฮ้ย
สองฝั่งเจอกันอ่ะ
ขอบคุณพี่แขกนะคะสำหรับชุดสวยๆให้กับสาวอุ้ม
ถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวเราก็ตก
แต่ได้อยู่แล้วเนาะ
นะใต้ท้องถึงไหมอะพ่อโอ๊ต
พอดี ดูดิการไม่ได้ผูกเลยเอ้า
ใต้ท้อง
โอ้ คุยกับหมา
ถึงแล้ว
ถึงไหม
คุยกับพี่ตัง
ถึงจะไม่ถึงแล้ว
พอดี
อะไรอะตัง
ตังถามว่าไม่มีชุดให้ตังเหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็นะคะ
โอ้ยไปบุญ
สวัสดีค่ะ